สบายดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องน้องนกสาวลาวเหนือนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องนกก็จะพาทุกท่านมาส่องความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันนะคะ หลังจากที่ได้เห็นชาวเขมรเอาพระสงฆ์มาทวงคืนและคัดค้านสงกรานต์ที่ทางประเทศไทยได้จดขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็รู้กันดีแล้วนะคะว่าทางประเทศไทยนะคะ ได้ขึ้นทะเบียนสงกรานต์เป็นมรดกโลกในวันที่ หก ธันวาคม ปี สองห้าหกหก นะคะ โดยทางยูเนสโกได้ประกาศขึ้นทะเบียนให้สงกรานต์ไทยนะคะ เป็นรายการในบัญชีตัวแทนมรดกทางภูมิปัญญาทางด้านวัฒนธรรม ที่ไม่สามารถจับต้องได้ของมนุษย์นั่นเองนะคะ ซึ่งการมาคัดค้านและทวงคืนทางชาวเขมรนะคะ ก็มีทั้งพระสงฆ์หลายองค์มากๆ ที่มาร่วมกันคัดค้านและทวงคืน โดยทางชาวเขมรนะคะ ก็ได้ระบุถึงรายละเอียดของข้อมูลอ้างอิง ที่ยืนยันว่าตัวเองได้เป็นต้นกำเนิดของสงกรานต์เอาไว้ดังนี้นะคะ สวัสดีสมาชิกยูเนสโก วันนี้พวกผมมาที่นี่เพื่อมาสร้างความเข้าใจใหม่กับคำว่าสงกรานต์ ซึ่งผมเห็นในเอกสารแล้ว ผมเชื่อว่าประชาชนทั้งสองฝั่งรักวัฒนธรรมเขมรพอๆกัน แต่มีบางคนที่ยังเข้าใจผิดกับคำว่าสงกรานต์ ตอนนี้ผมอยากจะสร้างความเข้าใจให้ชัดเจนว่าคำว่าสงกรานต์ได้ถูกจารึกเอาไว้ในกำแพงหินโบราณ ประเทศของพวกเราตั้งแต่ปี เก้าร้อยสิบ และทางพระสงฆ์นะคะ ก็ได้มีการเทศนาอยู่ที่ห้องประชุมยูเนสโกอีกด้วยนั่นเองนะคะ แต่ในที่สุดนะคะทางยูเนสโกก็ไม่ได้รับพิจารณาการออกมาคัดค้านหรือทวงคืนสงกรานต์แต่อย่างใดเลยนะคะ และต่อกับประเด็นนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาฟังความคิดเห็นของชาวไทยและความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันดูนะคะ ว่าจะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างหลังจากที่ได้เห็นทางสื่อต่างๆนะคะ ได้ออกมาโพสต์เกี่ยวกับประเด็นที่ชาวเขมรและก็พระสงฆ์หลายองค์นะคะ ได้มาทวงคืนสงกรานต์นะคะ ซึ่งเขาก็อ้างอิงว่าสงกรานต์ดังกล่าวนะคะ มีต้นกำเนิดตั้งแต่ปี เก้าร้อยสิบ โดยมีการจารึกไว้อยู่ที่กำแพงหินนั่นเองนะคะทุกท่านคะ ซึ่งท่านแรกนะคะก็ได้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าคัดค้านไม่ได้ขอเป็นวัฒนธรรมร่วมต่อ ได้ทั้งขึ้นได้ทั้งล่องเลย ขอบคุณสันติภาพและความคิดเห็นถัดมาค่ะคำว่าสงกรานต์เป็นภาษาบาลีสันสกฤตมาจากอินเดีย แถบนี้รับอารยธรรมมาจากอินเดียจากจีนทั้งนั้น เขมรจะมาเคลมแบบนี้ไม่ได้และความคิดเห็นถัดมาค่ะ เคลมทุกอย่างที่เป็นของไทยที่โดดเด่นเช่นโขนมวยไทยชุดไทยเป็นของพวกเขมร มิหนำซ้ำยังเคลมว่าเครื่องดนตรีประเภทเคนดั้งเดิมเป็นของมันทั้งที่คนเขมรทั้งประเทศเป่าเคนไม่เป็นแม้แต่คนเดียว และตอนนี้ได้ยินข่าวว่ากำลังส่งชาวเขมรมาเรียนเป่าเคนจำนวน ยี่สิบ คนเมื่อต้นปี สองห้าหกเจ็ด นี้เอง และความคิดเห็นถัดมาค่ะ ประวัติศาสตร์กัมพูชายืนยันว่านั่นไม่ใช่การนำพระสงฆ์ไปกดดันหรือเรียกร้องเอาคำว่าสงกรานต์ทว่าต้องการขึ้นทะเบียนให้พระสงฆ์กัมพูชาบทสวดและเสียงสวดเป็นมรดกโลกเนื่องจากกัมพูชาเป็นต้นตำรับเป็นวัฒนธรรมประจำชาติ มีหลักฐานยืนยันชัดเจนบนกำแพงหินปราสาทวัดอังกอร์มาตั้งแต่กำเนิดโลกและความคิดเห็นถัดมานะคะ เขมรไม่ได้มีวัฒนธรรมเป็นของตัวเองจะไปขอทำไม เพราะไม่มีที่มาที่ไป หลักฐานอ้างอิงก็ไม่มี และนครวัดก็เป็นของบรรพบุรุษเสียมเรียบที่สร้างเอาไว้ และความคิดเห็นถัดมานะคะ ชาวเขมรได้โปรดภูมิใจในตัวเอง mindset นี้เท่านั้นจะทำให้ประเทศของคุณเจริญ มัวแต่วิ่งเคลมของคนอื่นประเทศของคุณก็จะมีแต่ถอยหลังและความคิดเห็นถัดมาค่ะ ถ้าคำว่าสงกรานต์เป็นต้นกำเนิดมาจากเขมรทำไมไม่ใช้สงกรานต์ตั้งแต่แรกใช้โจรขมันทเมยทำไมฝากไว้เป็นคำถามสักทีชาวเขมร และความคิดเห็นถัดมานะคะ วัฒนธรรมคือสิ่งที่ทำสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นไม่ใช่ทำเมื่อวานแล้วมาบอกว่าเป็นวัฒนธรรมของประเทศตัวเอง ทั่วโลกเขารู้หมดแต่ว่าชาวเขมรไม่รู้และความคิดเห็นถัดมาค่ะ ถ้ามีแบบนี้สักสิบประเทศยูเนสโกต้องยุบองค์กรแน่ เพราะว่าทนปวดหัวไม่ไหวและความคิดเห็นถัดมานะคะ เขมรมีสิทธิ์อะไรมาทวงคืนสงกรานต์อ้างแต่กำแพงวัดคนประเทศนี้ไม่น่าคบหาไว้ใจไม่ได้และความคิดเห็นถัดมานะคะ แต่ก่อนใช้คำว่าโจรชมันทเมย ตอนนี้อยากใช้คำว่าสงกรานต์แบบไทยซะงั้นและความคิดเห็นถัดมาค่ะ แล้วต่างชาติจะรู้ว่าชุดไทยมวยไทยโขนและอื่นๆที่ไทยพูดนั้นเป็นความจริงนะคะ และความคิดเห็นถัดมาค่ะ เทศกาลสาดน้ำมันมีหลายประเทศครับ แต่ประเพณีสงกรานต์หรือสาดน้ำของไทย เราทำเป็นประเพณีสืบทอดกันมาอย่างชัดเจน ส่วนเพื่อนบ้านจัดเป็นเทศกาลแล้วมาอ้างว่าเป็นเทศกาลสงกรานต์และความคิดเห็นถัดมานะคะสงกรานต์ของไทยมีมาแต่สมัยสุโขทัยเขมรยังไม่มีเขตแดนเลยแล้วเอาอะไรมายั่งยืนว่าสงกรานต์มาจากประเทศตัวเองและความคิดเห็นถัดมานะคะยูเนสโกให้โอกาสใช้หลักฐานทางประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์ไม่ใช่ใช้ไสยศาสตร์นะคะและความคิดเห็นถัดมาค่ะเขมรมันจริงจังมากที่จะเคลมของไทยพอเคลมไม่ได้ก็ขอเป็นวัฒนธรรมร่วมชั่วร้ายมากและความคิดเห็นท่านถัดมาค่ะยูเนสโกเขาไม่ได้โง่นะครับเขามีหลักเกณฑ์หลักวิชาการหลักประวัติศาสตร์ในการใช้ตรวจสอบที่มาของวัฒนธรรมต่างๆอย่างชัดเจนและทำอย่างละเอียดอีกด้วยรวมถึงต้องตรวจสอบและรวบรวมหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมนั้นๆที่ปรากฏและรับรู้ได้จากประเทศต่างๆด้วยตัวอย่างเช่นจากบันทึกประวัติศาสตร์ของจีนก็ไม่ได้มีการระบุถึงความแตกต่างระหว่างวัฒนธรรมไทยและวัฒนธรรมเขมรไว้อย่างชัดเจนเข้าใจง่ายๆและยังมีภาพประกอบอีกด้วยยูเนสโกไม่สามารถเชื่อได้จากคำกล่าวอ้างง่ายๆของชาวเขมรหรือการอ้างลอยๆจากสิ่งที่มีอยู่แค่บนกำแพงได้และที่สำคัญทางยูเนสโกเขาจะไม่รู้เลยหรือว่าเขมรเองทำหลักฐานปลอมเอาไว้มากมายทำเป็นขบวนการรวมถึงการที่คนเขมรเองพยายามเข้าไปเปลี่ยนแปลงข้อมูลต่างๆต่างๆในสื่อที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีต่างๆของประเทศไทยและเนี่ยนะคะก็คือความคิดเห็นต่างๆนะคะของชาวไทยและชาวต่างชาติที่ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้หลังจากที่ได้เห็นชาวเขมรนะคะและก็พระสงฆ์หลายองค์นะคะได้พากันมาทวงนะคะหรือว่าคัดค้านเกี่ยวกับสงกรานต์ที่ประเทศไทยได้จดทะเบียนขึ้นเป็นมรดกโลกทางยูเนสโกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะซึ่งวันที่ทางประเทศไทยได้จดทะเบียนขึ้นเป็นมรดกโลกของสงกรานต์ก็คือวันที่หกธันวาคมสองห้าหกหกนั่นเองนะคะทุกท่านค่ะแล้วเนี่ยนะคะก็คือเรื่องราวและรายละเอียดทั้งหมดที่น้องนกได้นำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันในวันนี้นะคะพี่ๆท่านไหนมีความคิดเห็นต่างก็เขียนลงที่ใต้คอมเมนต์นะคะเพื่อแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันค่ะและถ้าหากว่าน้องนกนำเสนออะไรผิดพลาดไปน้องนกก็ต้องกราบขอโทษพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะแล้วพบกันในคลิปวิดีโอต่อไปค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย